สวัสดีครับ ช่องตามารถไฟนะครับ วันนี้อยู่ที่สถานีรถไฟมะลวนนะครับ วันนี้ ฝนไม่ตกนะครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ ท้องฟ้านะครับเป็นใจนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรถ ในเวลากลางคืนนะครับ แล้วก็มาดูรถ พิเศษทหารด้วยนะครับ วันนี้เป็นรถ มีรถพิเศษทหารนะครับ ก็เป็นเกี่ยวกับ รับกำลังพลนะครับ ก็ ก่อนที่จะไปดูคลิปกันนะครับ ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งกดติดตามช่องตามารถไฟไว้ด้วยนะครับ ขบวนแรกที่จะผ่านสถานีรถไฟมะลวนนะครับ เป็นขบวน 43 นะครับ กรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสุราษฎร์ธานีนะครับ ก็ทราบมาว่าผ่านท่าฉางมาแล้วนะครับ เดี๋ยว เราไปดูตอนรถผ่านกันเลยนะครับ ครับ ก็ได้ยินเสียงหวีดของขบวน 43 แล้วนะครับ อีกสักครู่นะครับจะทำขบวนผ่านสถานีรถไฟมะลวนนะครับ ให้ดูมุมนี้เลยนะครับ พร้อมกับท้องฟ้า สวยสดใสนะครับ วันนี้บรรยากาศดีมากเลยนะครับ หลังจากที่เมื่อ วันที่ 31 ที่ผ่านมานะครับ ฝนตกนะครับ ฟ้าหลังฝนนะครับย่อมสดใสเสมอก็ย่อมได้นะครับ เรามาดูขบวน 43 วันนี้กันนะครับ ยังไม่มานะครับตอนนี้ เสียงหวีดนำมาแล้วนะครับ เห็นแสงเฮดไลท์แล้วนะครับ ตีโค้งมาแล้วนะครับ ครับ ขบวนต่อไปครับก็เป็นขบวน 86 นะครับ นครศรีธรรมราชกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ นะครับขบวนต่อไปนะครับเป็นรถพิเศษทหารนะครับ ขบวน 980 นะครับ ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับขบวน 980 นะครับพิเศษทหารนะครับ ขบวนต่อไปนะครับก็เป็นขบวนรถเร็วที่ 170 นะครับ ยะลากรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ผ่านสถานีรถไฟมะลวนนะครับ ครับ อันนี้ขบวนต่อไปก็เป็นขบวน 84 นะครับ ตรังกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ กำลังจะผ่านสถานีรถไฟมะลวนครับผม ครับขบวนต่อไปนะครับก็เป็นด่วนพิเศษ ดีเซลรางนั่งปรับอากาศที่ 44 นะครับ สุราษฎร์ธานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับกำลังจะผ่านสถานีมะลวนครับผม ก็ ค่ำคืนนี้นะครับวิดีโอนี้นะครับก็ปิดท้ายด้วยขบวน 172 นะครับ สุไหงโกลกกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ก็ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับมาดูรถไฟที่สถานีมะลวนในวันนี้นะครับก็เริ่มต้นเดือนกุมภาพันธ์นะครับ หากชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งและกดติดตามช่องตามมารถไฟเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับ วันนี้นะครับ ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับกราบขอบพระคุณแล้วก็สวัสดีนะครับ